มันชนผมครับพี่
อ่า
ผมก็เลยแทงมันไปทีนึง แล้วผมก็ไม่ได้ปล้นอะไร ใช่ไหม แล้วมันก็ชุบ มันก็มีพี่มันอะมาชุบ ผมก็ปล่อยให้มันชุบ แล้วมันก็ฟื้นขึ้นมาแทง
อ่า
คือนิสัยคือมันชนผมอะผมยืนตรงที่ซื้อของอะพี่ แล้วมันซื้อบนรถได้ที่พี่ซื้ออะเห็นปะ
อ่า
เออ มันชนผมออกปุ๊บ แล้วมันก็กดซื้อของอะแล้วก็บอกขอโทษอะมันแบบเหมือนตบหัวแล้วลูบหลังอะ
อ่า
เออผมก็เลยแทงมันไป แล้วพอผมแทงกับมันอะสามรอบวนลูปโรงพยาบาลมันก็ไม่คุยกับผมนะ จนรอบที่สามมันมาคุยมันบอกว่า เออผมบัมรถเล่นกันอยู่แล้วบัมไปโดน แต่จริงๆมันไม่มีเสียงบัม
ดีครับพี่7 เดือนแล้ว
เดี๋ยว
ผมไม่เห็นมันบัมกับใครเลย
น่าเดี๋ยวถามนี่ไงถามแดนนี่เนี่ย
อันนี้มีตัวแทนแก๊งโคอีมาแล้วครับ
เอาเรื่องคุยก่อนได้
โคอีมานี่
ครับ
นี่เลยครับ
ลุงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่คุยไปก่อนก็พี่ขี้
ครับผม
ดีครับแก
นี่ตัวแทนแก๊งโคอีครับ
ไปทำอะไรไว้หรือเปล่าครับเนี่ย
คือ
พี่ปองกับพี่จีไว้
อันเนี้ยครับ คนที่ไปแทงอะครับ เดี๋ยว
อ๋อ
ให้น้องผมอธิบายก่อนได้ไหมครับ
ได้ครับได้
คือผมไปรับจ้างแหกคุกอะครับ ตอนแรก
พูดดังๆหน่อยลอง
ผมไปรับจ้างแหกคุกครับ ตอนแรกแล้วอันนี้ได้ยินไหมครับ
ได้ยินครับพูดเลยพูดเลย
คือไปรับจ้างแหกคุกครับ ตั้งแต่แรกแล้วตั้งแต่วันที่เจอ JK แล้วครับผมรับจ้าง
ครับ
และเมื่อวานผมกลับไปแล้วโดนพี่จีเขาไล่บัมไล่ตี
อือฮึ
ประมาณ4-5 รอบแต่ว่าไม่ตาย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทีนี้แบบผมก็หงุดหงิดอะไรนิดหน่อยก็เลยแบบแทงสวนพี่เปา
อ๋อ
ใช่คือผม
พี่ออบังผมพี่บังผมพี่พี่เบาบังผมพี่
แต่เมื่อคืนผมก็จะโทรขอโทษพี่เปาแล้วครับ แต่ว่าพี่เปาไม่ตอบ
สวัสดีครับลุงงง
ไม่มี
ไอตีบังกูตีตีตีบังกูตีจีบังกูจีจี
อะไรวะ
อ่า
หลังเขา
แล้ว
มึงหน้ามืดนี่โคอีให้กูฟังมา มึงหูดับนี่
จะชดใช้ยังไงดีครับอันนี้
คือเรื่องแบบเนี้ยครับ ผมเตือนน้องผมทุกคนเลยครับว่าเออกับ JK อะไรเงี้ยอย่าไปทำอย่างนั้นนะอะไรเงี้ย แต่น่าจะคือไม่ผมไม่รู้ว่าอารมณ์น้องตอนนั้นคือ
โอ้
เป็นยังไงอะ
หูดับอยู่แล้วหูดับอยู่แล้วยอมรับมาเหอะมันไม่แทงหรอก
หลงพูดตรงๆเลยเว้ย
ไอ้หลงรับแบบแมนๆไปเลย
ใช่ครับผมคือแบบตอนแรก
หมันปะหมันปะหมันปะ
ตอนแรกอะมัน
มึงโดนยิงบ่อยๆกูเข้าใจเว้ยอารมณ์คนแบบเอ้ยเหี้ยจริงๆกูจังเป็นเหี้ยแล้วหนาวะ
อันนี้อาตี๋เข้าใจความรู้สึกดี อันนี้เข้าใจความรู้สึกดีแน่นอน
เป็นเหี้ยแล้วหนาวะไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ไหวแล้วว่ะแม่งไอ้เหี้ยเอาสักทีดิ
คือ
อ๋อคือโดนยิงก่อนใช่ไหม
แล้วก็
หลงตอนนั้นคือจะออกแล้วใช่ไหมคือจะไม่แหกให้แล้วใช่ปะ
ใช่ครับ แล้วก็แบบไอ้นี่ครับพี่มันหลายรอบแล้ว4-5 ทีอะพี่แต่คือมันเขาโทรมาให้ผมไปแหกนะผมก็เลยไป แล้วไปเจอพี่จีก็โดนพี่จีตี
นี่คือยังไม่พร้อมถูกไหมที่ฟังมา
ใช่ครับผมก็พยายามจะเลี่ยงแล้ว
คร่าวๆไม่หมายถึงว่าแก๊งยังไม่พร้อมใช่ปะ
ใช่ครับใช่
ยังครับยังมัน คือตรงเงินแก๊งประมูลรถไปหมดเลยครับ
ไม่มีอะไร
แล้วก็มีเล่นกระชับมิตรไปด้วยมัน ถ้าจะให้เล่นอีกคงยังไม่ไหวอะครับ
อืม
ไม่แต่น้องมึงหูดับมึงต้องเอาตรงนี้
ไม่เอาง่ายๆมันเรียกว่าทับลายธุรกิจกัน ใช่เปล่า
น้องมึงข้างอ่ะ
ใช่ใช่ครับคือน้องผมมาบอกแล้วรอบหนึ่งอะแบบว่าเจอ JK ในคุกแบบเขาพูดประมาณแบบอย่ามาแย่งแบบอย่ามาทับลายนะอะไรเงี้ยก็ พอหลัง airdrop ก่อน airdrop นะครับก็ให้ออกมาน้องผมก็ออกมาแล้วทีนี้เหมือนกับมีคนในคุกอ่ะเขาโทรให้ไปแหกคือน้องมันก็ไม่รู้ว่า พี่เปากับ พี่จีซัสแหกอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ย มันก็ด้วยความไม่รู้อะครับ คือมัน
อ่ะไม่รู้กูเข้าใจว่ามึงอันนี้ไม่รู้
โดนโทรอะ คือไม่ได้เจตนาจะทับลายอะไร
แต่พี่เปาก็เดินลงมาแล้วก็เขาก็ใส่ชุดนั้นอยู่นี่ น้องมึงก็ใส่ชุดโคอีนี่ใช่ไหม
ใช่ครับใช่
เออก็นั่นไงก็อย่างที่บอกว่าหูดับกับหน้ามืดเนี่ยมันบอกได้
คือ เอา ผมพูดตรงๆนะครับคนในแก๊งตอนเนี้ยคือแบบเทมันหมดเลยอะมีแต่ผมเนี่ยที่แบบ ยังคุยกับมันอยู่อะ คือมันอันนี้มันสร้างเรื่องเองอะคนในแก๊งก็ไม่เอาเหมือนกันอะ อันนี้จะให้รับผิดชอบ ยังไงดีครับ
เอา
คือผมไม่กล้ากับพวกพี่อยู่แล้วครับ ไม่ห้าวกับพวกพี่อยู่แล้วอันนี้ ผมรู้ดีครับ
อืม โอ้โหแต่คนในแก๊งไม่เอามึงเลยเหรอฮะไอ้หลง
เอาตรงก็คือมันก่อน
มึงชื่ออะไร
มานี่ก็โดนคนในแก๊งด่าไปเยอะครับ
อะไรแก๊งอะไรเนี่ย
เพราะว่า อะไรนะครับ
มาจากแก๊งอะไรครับคนเนี้ย
คน
คนเก่าแล้วเก่าแรกๆเลย
เก่าแล้วครับเก่าแล้วคนเนี้ย แบบมันอย่างนี้หลายรอบแล้วไงครับ
เฮ้ย ถ้าเป็นคนเก่าทำไมคนในแก๊งถึงไม่เอาอ่ะคนในแก๊งที่มาใหม่มันต้องให้ความเคารพคนเก่าหรือเปล่า
คือมันเป็นอย่างนี้หลายรอบแล้วครับ มันไม่ใช่แค่ครั้งแรกนะครับ
มันวู่วามอ่ะเข้าใจไหม
ใช่ใช่คือ
มันวู่วามหลายรอบแล้ว
มันทำอะไรไม่คิดนะครับ
รีเบิร์ททีวีทูเอ็นรีเบิร์ททีวีทูเอ็น
อารมณ์ร้อนอะไรหลายหลายหลายเรื่องด้วยอ่ะ คือแบบ ไม่ค่อยคิดก่อนที่จะทำ
แล้วอย่างนี้ยังเรียก
เตือนหลายครั้งนะครับ
อย่างนี้ยังเรียกว่าแก๊งได้อยู่เหรอครับในเมื่อคนคนหนึ่งมีปัญหาแล้วคนในแก๊งพร้อมที่จะเทอะ
มัน
ให้มันหลายรอบแล้วไง ทำรอบเดียวว่าไปอย่างคนในแก๊งเนี่ย
มันหลายรอบหรือหลายรอบหรือร้อยรอบมันก็แก๊งอ่ะพี่
แก๊ง
เข้าใจครับเข้าใจ
มันทำอะไรไม่ได้ปรึกษาแก๊งไงไอ้เหี้ยน่ะ เอาลมตัวเองไงโดยไม่สนว่าแก๊งจะรับผิดชอบไงก็เหมือนแจ็คละ
คือ คือ
ไม่ใช่แจ็คนี่นะ
อ่าให้ผมรับผิดชอบแค่สองคนได้ไหมครับคนอื่น ไม่ ไม่นี่ได้ไหมครับเอาแค่สองคนพอครับ
แล้วครับ
พี่อยากให้ทำอะไรครับ พร้อมรับผิดชอบครับ
เอารถประมูลไปปล่อยให้อินเวดเช่าไป
เอารถประมูล RX
ไม่เอาดีกว่าแจ็คไม่เอาดีกว่า
เราเล่น เพราะว่าผมได้ข่าวว่าไอ้รถประมูลเนี่ย ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยพูดเอาเรื่องนี้เอา500,000
อะไร
500,000ใช่ไหมครับได้ครับ
500,000พี่สมเรียกอะไรครับพี่
เวลา ไอ้แจ็คมันจะเข้มเนี่ยทำไมต้องเป็นลุงที่มาทำให้มันแบบ กลายเป็นแบบนี้
ไม่มันไอ้นี่ไงมันจะข้ามไปนู่นไม่ได้กูเข้าใจว่าแจ็คมันหมั่น
ไม่ไอ้นี่แล้วลุงขัดอะลุงเห็น
งั้นคุยกันเลยเรื่องที่เหลือคุยกันเลยครับ
เบรกไว้ก่อนไง
เบรก
เบรกไว้ก่อน
ลุงทำสองรอบแล้ว
เบรกไว้ก่อนเบรกไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยเอาวันอีกทีนึง
ไม่ต้องขอโทษไม่ต้องขอโทษทำใหม่ได้กูชอบได้ตังค์
พี่จีอยู่
เลยเนี่ย
โอเคครับ
ไม่ไหวอะ
บอกเขาไปว่ามึงแบบ
เบรกไว้ก่อนเบรกไว้ก่อนเบรกไว้ก่อน รู้เลยว่ามันหมั่น ไอ้บอลอะ ไม่วันหน้าจะเห็นกูอยู่กับไอ้บอล
มันเสียไอ้แจ็คไงไอ้แจ็คมันเสียไงเขาจะว่าตัว
ลุง
เวลาแจ็คมันวู่วามอ่ะแล้วลุงเบรกอ่ะมันก็จะบอกว่าเราเล่น แต่ถ้าลุงไม่อยู่มันเอาจริงมันเอาจริง
แก่แต่ไม่ได้ว่าลุงนะครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ถ้าไปย้อนดูครั้งที่แล้วอ่ะพูดอย่างนี้เป๊ะเลยเราเล่น
ไอ้แจ็คมันไม่ได้พูดจริงหรอกมันไม่ได้พูดจริงพูดปัดๆเหมือนกันแหละกูรู้ มันพูดปัดๆเดี๋ยวเผื่อคนอื่นไปคิดไง
อ่ะล้อเล่น
มันชื่ออะไรนะไอ้คนทำอ่ะมันชื่ออะไรนะ
อาหลงครับ
หลง
โอ้ยพี่สไปเดอร์กูกลับมาแล้วไอ้เฮีย ร้านก๋วยเตี๋ยวขายดีแถวนี้ขอบคุณพี่สไปเดอร์ด้วยนะครับมาเยอะๆดิพี่มาเยอะๆเร็วมาเยอะๆเร็ว เร็วๆเร็วๆมาเยอะเร็วพี่สไปเดอร์
เปล่าครับมาฟังให้เฉยครับ
พี่สมเล็กนะครับ
เมื่อไหร่จะตีครับลุง
บัตรประกันเหรอ
เมื่อไหร่แก๊งลุงจะตีครับ
257
ประกัน
แป๊บนึงอันนี้เอาอะไรกันอะ
เลขอะไรนะครับพี่
257 257
ไม่วันนี้เอาอะไรกันอะ
257
ไม่อันนี้เอาอะไรกัน
โอนแล้วครับผม ขอบคุณครับ ขอโทษด้วยนะครับ
อันนี้เอาอะไรกันเนี่ยอันนี้ส่งอะไร
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ครับ
ขอโทษ
อ้าวไม่ได้ยินเสียงกูเหรอเนี่ย
ไอ้สม
ที่ว่าอะไรนะครับ
ไม่กูถามว่าเอาอะไรกัน
ก็เมื่อกี้ค่าเสียหาย500,000ครับ
อ๋อค่าเสียหาย500,000
ครับ500,000ครับ
ไม่ได้เยอะ
นี่ก็คือ
ไม่แต่กูงงมากนะมึงบอกไอ้หลงมึง
จริง จริงๆค่าเสีย
นะพี่
ไม่จริงอันนี้ใครจ่ายอ่ะจริงๆอันนี้ใครจ่าย500,000นี้ใครจ่ายเอางี้ดีกว่าเอาให้ไอเนี่ยมันไปทำงานให้เราดีกว่าไม่ต้องเอาเงินจากเขาไอ้เหี้ยมัน
โอ้คิดว่าเอามาเป็นเด็ก
เอามาเป็นเด็กการแหกคุกให้เราอย่างเงี้ยก็ได้ให้มันชดใช้งานดีกว่า ก็คืนเงินให้เขาไปสมแล้วก็ให้ไอเด็กเนี่ยมาทำงานให้เราแทน
อ๋อได้
แหกคุกใช่ไหมก็เอามันมาแหกคุกให้เรา
ต้องการคนอยู่พอดี
งี้ดีกว่าไหม
นี่ลุงจะมี story เหรอ
อะไร ไม่ก็จะให้มึงอ่ะไปแหกคุกให้พวกกูไง
ก็ตอนแรกจะมีกับมึงเนี่ยแหละแต่ตอนนี้ไม่มีแล้ว
ได้ครับ
มึงวู่วามก็
คือถ้าเขามี story มึงต้องช่วยเขาแค่นั้นแหละ
ได้เลยครับ
ไม่ใช่หมายถึงตอนไม่ใช่ story คือมึงอ่ะไปแหกคุกให้กูแล้วเงินมาชดใช้
รับจ้างแหกคุกเอาเงินมาให้กู
ไม่ต้องไปเอาเงินของหัวหน้ามึงผิดมึงก็ต้องรับผิดชอบคนเดียวดิ
ได้ครับ
เออ
ขอบคุณครับ
แค่นั้น
มึงมา standby ที่ในคุกเลยตอนเนี้ย
ใช่มึงก็ทำงานส่งกู
มึงมานี่เลยมึงมานี่
วันนึงส่งได้เท่าไหร่ก็ไอ้นี่ไปแล้วก็ใส่ชุดสีเหลืองมาก็ได้หรือว่าอะไรวินวินอ่ะใส่เสื้อกั๊กใส่อะไรมา
โอเคครับโอเค
เอ้ยแล้วโอเคอ่ะไม่มาเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ใช้ไม่ได้
ไม่มันมีของไอ้บ๊อบอยู่
ใช้ไม่ได้เหรอ
มีของไอ้บ๊อบอยู่
เออลืมไปมีของบ๊อบ
ที่ส่งครับผมเลข495ครับ
เทศจะรีแล้วนะพี่ แล้วก็ด้วยนะครับจะรีแล้ว
เฮ้ย
ขอบคุณมากครับ
มึงเอารถไปให้อินเวดปะ
3 นาทีรีแล้วครับ
ไม่เอาดีกว่าไม่เอาดีกว่าเราเล่น
597ครับพี่
มึงก็ชอบล้อแบบนี้แหละเต๋ เวลาคนหน้าแตกการล้อคนมันก็ไม่ได้ดี
พูดกับลุงสองคน
ไม่
พูดกับลุงสองคน
อ่ะก็แล้วแต่มึง
ผมพูดกับลุงสองคนไง
แล้วก็เหลือ LK ครับ อันนี้เรียกให้หน่อยสิ
โอเคครับคือตอนเนี้ยเรียกไปแล้วแต่ LK ไม่มีใครติดต่อไม่มีอะไร เบื้องต้นถ้าเขาไม่มาหรือไปอะไรก็อันนี้ลงไปตามเขาเองได้เลยครับพวกผมก็ไม่เกี่ยวแล้ว
โอเคโอเค แม่มันต้องขัดอยู่แล้วมันต้องขัดอยู่แล้วมันอยู่ดีแบบเอารถไปให้
ก็คือเสียงมันเอาไปใช้ได้เหรอครับ
โคอีแล้ว
อยากรู้ยัง
ไอ้อินเวด
อะไร
สมมติว่า
ไอ้
สมมติว่า
ดัมเบิลเฮดอยู่ไง
ว่าโดนโจรปล้นอ่ะแต่ว่าจำมันได้ว่ามันคือใครอ่ะ
จำได้ต้องพิสูจน์ให้ได้ครับ
มันพูดมาอย่างเงี้ยครับ อันนี้ถามแบบโง่ๆเลยนะแบบว่าจำได้แต่มันไม่ได้เปิดเผยหรอกแต่คือรู้อะว่าเสียงมันเป็นแบบเนี้ยมันเอาเสียงมาใช้ได้ไหม
ถ้าในทางกฎหมายยังไม่ได้ แต่ถ้าจะระบุตัวอย่างนั้นมัน
หมายถึงว่าในทางแก๊งนะครับถ้าแบบว่าเราจะไป เรารู้อ่ะไอ้เหี้ยแก๊งนี้แน่นอนอ่ะ
ครับ
อย่างเงี้ย เพราะว่าเสียงมันพูดอ่ะ
ไม่ได้
ไม่ได้
เพราะเราจำเสียงมันได้อ่ะ
เพราะว่ากูจำได้มัน
ไม่งั้นทำไงอ่ะเสียงแม่งเอกลักษณ์ชิบหายเลย
เออ
แบบนั้นใครจะปล้นได้อ่ะเขาก็รู้หมดดิ
ไม่ก็เข้าใจแต่ในทางกฎหมายมันไม่ได้แล้วไงแต่อยากรู้ว่าเอ้า ก็อย่างที่บอกนี่ไงกูจำมึงได้อ่ะ
ก็ต้องตามไปอ่ะก็ต้องตามไปมีหลักฐานเปลี่ยนชุดเข้าบ้าน
ใช่ ต้องตามให้ได้อ่ะ
หรือว่ารถ
หรืออะไรเนี่ย
ใช่ถูกต้อง
โอเค เรื่องนี้ตัดไปก็ได้มันมีเรื่องของไอ้บ๊อบอยู่ เริ่มดีแล้ว